คุณผู้ชมครับ ณ ตอนนี้ขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ของเราก็เดินทางไปฝึกซ้อมที่แคมป์กิเลเวเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศฝึกซ้อม และก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวก่อนจะบุกเยือนสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดที่ เจ็ด ประจำวันจันทร์ที่ สาม เมษายนนะครับ เป็นฟุตบอลมันเดย์ไนท์คู่นี้จะแข่งขันกันที่สนาม ไอโมบายสเตเดียม ช่วงเวลา สิบเก้า นาฬิกา แน่นอนว่าตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันคู่บิ๊กแมตช์คู่นี้คงจะถูกจำหน่ายอย่างหมดเกลี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งนานแล้วนะครับ เอาเป็นว่าแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่มีตั๋วอยู่แล้วในมือนะฮะ ค่ำคืนนี้ก็พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะได้ขับรถเดินทางไปให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราถึงจังหวัดบุรีรัมย์กันนะครับ คุณผู้ชมครับก่อนที่ขุนพลกิเลนผยองของเราจะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่กิเลเวเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานั้นเมืองทองทีวีของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานนะครับพี่แบนทศตวรรณศรีปานเองเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับสามารถคุมทีมกิเลนผยองของเราเอาชนะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ถึงสามครั้งด้วยกันนะครับและก็เป็นการทำลายสถิติที่สโมสรกิเลนผยองยังไม่เคยชนะบุรีรัมย์ได้เลยลงอย่างราบคาบนะครับที่สำคัญในสามนัดที่เจอกันเนี่ยทำสกอร์ได้ถึง เก้า ประตูด้วยกัน ก็เรียกว่าเป็นกุนซือจอมทำลายสถิติให้กับสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ของเราเลยทีเดียวนะครับ โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเองน่าจะใจชื้นขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า สิบ ขุนพลกิเลนผยองที่เดินทางไปรับใช้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยเดินทางเข้าสู่แคมป์ เอส ซี จี Muangthong United โดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนแม้แต่รายเดียวนะครับอาจจะมีอาการล้าบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับทีมแพทย์ ทีมกายภาพบำบัดของสโมสรกิเลนผยองของเราที่จะฟื้นฟู recovery ร่างกาย ให้นักเตะที่กรำศึกมาอย่างหนักได้มีความสดชื่นเพิ่มมากขึ้นในเกมที่จะบุกเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ แต่กระนั้นก็ดีนะครับ ก็ยังมีนักเตะกำลังหลักอีกหลายต่อหลายคนที่ไม่ได้เดินทางไปรับใช้ทีมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นสองเซนเตอร์คนสำคัญอย่างเซริโอซานโตส นาโออากิอาโอยาม่า มิดฟิลด์นะครับ อีโฮกองหน้าหมายเลขเก้าอย่างซิสโก้คิมิเนสนะครับ อาการล้าของพวกเขาไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังได้พี่อุ้มเชียร์ทรบุญมาทันกลับเข้าสู่ทีม เพราะว่าเจ้าตัวติดโทษแบนไม่ได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น สภาพร่างกายของพี่อุ้มก็น่าจะพร้อมสำหรับเกมที่จะบุกเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้นั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานถึงความพร้อมของลูกทีมสักนิดหนึ่งนะครับ
พี่แบนครับ ความพร้อมของลูกทีม ก่อนที่จะบุกไปเยือนบุรีรัมย์ที่ไอโมบายครับ
เอ่อก็จากที่ เช็คสภาพร่างกายแล้วก็อาการบาดเจ็บพวกที่กลับมาจากทีมชาติก็ ก็มีอยู่สองสามคนที่อาจจะล้านิดหนึ่งแล้วก็มีอยู่บางคนที่อาจจะ เอ่อเจ็บเล็กๆน้อยๆซึ่งดูรวมๆแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหามากก็ถือว่าเอ่อสภาพทีมเราน่าจะ ถึงวันแข่งน่าจะพร้อมอะไรเงี้ย
สภาพจิตใจล่ะครับพี่แบน
เอ่อสภาพจิตใจก็ผมว่าจริงๆนักเตะเขาน่าจะแยกแยะออกเรื่องของเอ่ ความรู้สึกกับทีมชาติแล้วก็กับสโมสรเพราะว่าโอเคอาจจะพ่ายแพ้จากจากทีมชาติมาแต่เชื่อว่าพอมาถึงสโมสรแล้วหน้าที่มันต่างกันแล้วเราเราต้องทำเต็มที่ต่อจากทีมชาติมาเพื่อทำหน้าที่ให้กับสโมสรให้เต็มที่เพราะฉะนั้นความมั่นใจที่มีก่อนหน้านี้ที่เราสามารถสร้างผลงานมาได้ดีในในระดับสโมสรเนี่ยก็เชื่อมั่นว่านักเตะยังยังยังมีความมั่นใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่ที่จะเอาชนะ
น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมเยือนที่ยากสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด บุรีรัมย์เองก็ยังไม่แพ้ใคร พี่แบนมองยังไงกับบุรีรัมย์ฮะ
อ่าก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นทีมที่คู่ต่อสู้เอาชนะยากอยู่แล้วแล้วก็เราก็เองก็คงไม่ประมาทบุรีรัมย์นะก็พยายามทำให้เหมือนทุกๆเกมที่เราต้องการก็คือว่าเราเล่นเพื่อเพื่อชัยชนะและเพื่อสามแต้มเพราะฉะนั้นการไปบุรีรัมย์คราวนี้เราก็มุ่งมั่นที่จะเอาชัยชนะกลับออกมาให้ได้อะไรเงี้ย
พี่แบนให้สัมภาษณ์สื่อหลายต่อหลายสื่อในเรื่องของสถิติยังไม่สนใจสถิติตรงนั้น แต่มองเป้าหมายในเรื่องของชัยชนะมากกว่า
เออไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยโฟกัสเรื่องสถิตินะเพราะมันมันมันเป็นแค่ตัวเลขอะเราก็พยายามที่จะ ทำผลงานให้ให้ดีนัดต่อนัดแล้วก็เอาชนะฝากแฟนบอลแล้วก็เอาชนะให้ได้สามแต้มเพื่ออันดับในตารางแล้วก็การเป็น แชมป์ในปลายฤดูกาลนั่นคือคือเป้าหมายของของทีมอะไรเงี้ยอืม
ทางฝั่งบุรีรัมย์เองเขาเสียสถิติเมื่อปีที่แล้ว และหลังจากนั้นอีกสองเกมก็ยังแพ้กับเรานะครับ แล้วเขาก็มีเป้าหมายว่าจะต้องชนะเรากลับคืนให้ได้ แล้วพี่แบนเองเป็นโค้ชตรงนี้กดดันไหมฮะ กับความคาดหวังในเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้
ก็ไม่กดดันนะเพราะว่ามันก็เหมือนอย่างที่บอกกับสื่อไปเมื่อวานว่ามันก็ การเจอบุรีรัมย์เนี่ยมันก็เหมือนกับเกมเกมหนึ่งในในในทุกๆเกมที่เราเจอมาก็คือเป้าหมายเราต้องการ ชัยชนะสามแต้มเพราะฉะนั้นไอ้ปีที่แล้วมันผ่านไปแล้วล่ะที่เราชนะเข้ามาได้สามเกมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นปีนี้มันเป็นมันเป็นการเริ่มต้นของฤดูกาลอีกฤดูกาลหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไปไปย้อนไปดูเรื่องของอดีตเพราะฉะนั้นเราดูณปัจจุบันว่าตอนนี้เราต่อยอดในในหกแมตช์ที่ผ่านมาเราสามารถเก็บได้สิบแปดแต้มแล้วก็การไปเจอบุรีรัมย์ก็เหมือนไปเจอกับทีมในไทยลีกด้วยกันนี่แหละเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะทำผลงานให้ดีแล้วก็เอาชัยชนะมาฝากแฟนบอลเท่านั้นเอง
โฟกัสพรุ่งนี้อาจจะไปอยู่ที่อุ้มด้วย พี่แบนถือว่าเป็นโค้ชแล้วก็มีประสบการณ์ตรงนี้ อาจจะให้คำแนะนำอะไรกับอุ้มไหมฮะ
ก็เคยเคยบอกตั้งแต่ปีที่แล้วแหละก็ก็พยายามที่จะให้เขามีสมาธิกับเกมนะครับไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องสภาพแวดล้อมนอกสนามหรือแฟนบอลนอกสนามอะไรเงี้ยเพราะว่าในสนามมันเล่นแค่สิบเอ็ดคนเพราะฉะนั้นเราโฟกัสอยู่กับเพื่อนร่วมทีมเราสิบเอ็ดคนแล้วก็แท็กติกแล้วก็ รูปแบบการเล่นมากกว่าอย่าไปสนใจสภาพแวดล้อมนอกสนามเพราะฉะนั้นก็คิดว่าอุ้มโตแล้วน่าจะน่าน่าน่าจะมีสมาธิกับเกมมากขึ้นแล้วล่ะ
คนที่มีตั๋วอยู่แล้วในมือต้องทำยังไงครับสำหรับวันจันทร์นี้ครับพี่แบน
ก็พยายามไปให้กำลังใจกันที่สนามไปเชียร์ส่งเสียงดังคิดว่านักเตะก็ จะมีความฮึกเหิมมากขึ้นนะฮะในการเล่นก็ เล่นเพื่อชัยชนะครับเพื่อเพื่อแฟนบอลเลย
แน่นอนนะครับว่าการเจอสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้เป็นฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์แต่ว่าผลแพ้ชนะก็คงจะไม่ใช่การตัดสินแชมป์ในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับ ทั้งสองสโมสรยังมีโปรแกรมต้องแข่งขันอีกหลายต่อหลายนัด รวมไปถึงอีกหลายต่อหลายถ้วย แต่สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คือภาพบรรยากาศกองเชียร์ที่เต็มความจุ ไอโมบาย Stadium ที่จะถูกถ่ายทอดออกไปยังสื่อโซเชียลต่างๆ รวมไปถึงแฟนคลับของทั้งสองสโมสรที่อยู่ในย่านอาเซียนด้วยนะครับ เพราะว่ากันว่านี่คือสองสโมสรที่มีแฟนคลับในย่านอาเซียนมากที่สุดในประเทศไทยก็หวังว่าเกมในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจ แต่พอจบเกมการแข่งขันก็จะเป็นมิตรภาพที่ดีของทั้งสองสโมสรนะครับ เนื่องจากว่านักฟุตบอลของทั้งสองสโมสรนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นนะครับ แอดมินเองก็หวังว่าวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ประทับใจแฟนบอลชาวไทยของเราทั้งประเทศนะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่มีตั๋วอยู่แล้วในมือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ วางแผนการเดินทางให้ดีในวันพรุ่งนี้ ถ้าจะขับรถไปก็เมาแล้วก็อย่าขับนะครับ หรือมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยก็จะดีนะครับ ที่สำคัญนะครับ ขับรถไม่ไหวก็จอดพัก จอดแวะ เติมพลังให้กับร่างกายของตัวเองก่อนสักนิดหนึ่งก่อนจะขับรถต่อนะครับ เราเป็นห่วงแฟนคลับกิเลนผยองของเราทุกคนนะครับ ที่จะเดินทางไปกลับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ที่ ไอโมบาย Stadium นะครับ